น้าเชนคะ
หนู หนูจำคนผิดหรือเปล่าครับ
อ๋อ คือเมื่อกี้มีโจรกำลังจะขโมยเงินพี่อะค่ะ หนูก็เลยเรียกไปอย่างนั้น นี่ค่ะ
ขอบใจมากเลยนะหนู เงินนี้ พี่ให้แทนคำขอบคุณนะ
เงินนี้หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ยายหนูบอกหนูว่าห้ามรับเงินจากคนอื่น งั้น หนูช่วยพี่ขัดรองเท้าแทนดีกว่าไหมคะ พี่จะได้อุดหนุนหนูด้วย
ได้สิ
พี่คะเสร็จแล้วค่ะ พี่เป็นลูกค้าคนแรกของหนูเลยนะคะ งั้นหนูคิดแค่ยี่สิบบาทพอค่ะ
ได้สิ นี่นะ
ขอบคุณค่ะ พี่คะ หนูมีแค่ยี่สิบบาท หนูขอข้าวจานหนึ่งได้ไหมคะ ไม่เอาไข่ไม่เอาหมูก็ได้ค่ะ
พี่ครับ ผมขอข้าวผัดพิเศษให้น้องจานหนึ่งใส่ไข่สองฟองนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายเอง
ได้ครับ รอสักครู่นะครับ
พี่คะ งั้นเงินนี้หนูคืนพี่ก็แล้วกันค่ะ ยายหนูบอกหนูว่าห้ามกินของฟรีคนอื่น แล้วอย่าหวังแต่ได้กับคนอื่นด้วยที่ไม่ได้ทำอะไร
ได้สิ ถ้างั้นเราไปนั่งรออาหารกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ข้าวผัดได้แล้วครับ
หนูคงหิวมากเลยใช่ไหม รีบทานซะสิ
พี่คะ หนูอยากห่อกลับบ้านไปให้ยายกิน
หนูนี่เป็นเด็กดีแล้วก็กตัญญูมากเลยนะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพี่สั่งกลับบ้านที่ถุงนะ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่พี่มาอุดหนุนหนูทุกวันหนูก็ดีใจแล้วค่ะ
ได้เลยครับ ไม่มีปัญหา เงินนี้หนูไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียนนะ แล้วพี่จะมาเป็นลูกค้าประจำของหนูเลย ดีไหมครับ
ขอบคุณค่ะพี่
หนูเก่งมากๆเลยรู้ไหม อายุแค่นี้เอง หาเงินเองได้แล้ว ยอดเยี่ยมมากๆเลย อีกอย่างนะ หนูต้องตั้งใจเรียนหนังสือด้วยรู้ไหม พี่หวังว่าหนูจะมีความสุขตลอดไป
ค่ะ
รีบกินข้าวซะสิ อร่อยไหม